ประเทศอาเซอร์ไบจาน ชื่อเต็มประเทศ สาธารณรัฐอาเซอร์ไบจาน เมืองหลวงกรุงบากู ฉายาดินแดนแห่งไฟ เพราะมีแหล่งก๊าซธรรมชาติและไฟลุกจากพื้นดินตามธรรมชาติ สถานที่ตั้งของประเทศ อาเซอร์ไบจานตั้งอยู่ในภูมิภาคคอเคซัส ระหว่างทวีปยุโรปและเอเชีย ทิศเหนือติดกับประเทศรัสเซีย ทิศตะวันตกติดกับประเทศจอร์เจียและอาร์เมเนีย ทิศใต้ติดกับประเทศอิหร่าน ทิศตะวันออกติดกับทะเลแคสเปียน ลักษณะภูมิศาสตร์มีทั้งภูเขาสูงและที่ราบต่ำ เทือกเขาสำคัญคือเทือกเขาคอเคซัส มีทะเลสาบและแม่น้ำหลักในสาย พื้นที่บางส่วนเป็นทะเลทรายและทุ่งหญ้ากว้าง ภูมิอากาศหลากหลายตั้งแต่หนาวบนภูเขาไปจนถึงอบอุ่นหรือริมทะเล การปกครองแบบสาธารณรัฐแบบประธานาธิบดี มีรัฐบาลกลางควบคุมประเทศ ภาคการเมืองมีหลักบทบาทสูง ประมุขประธานาธิบดีเป็นประมุขของรัฐ ประธานาธิบดีคนปัจจุบันคือ อิลฮัม อาลีเยฟ อาหารประจำชาติ อาหารเด่นของอาเซอร์ไบจานได้รับอิทธิพลจากตุรกีและเปอร์เซีย โดยอาหารที่ขึ้นชื่อ เช่น พลอฟ ข้าวผัดใส่เครื่องเทศ เนื้อและผลไม้แห้ง โดนมา ใบองุ่นห่อข้าวและเนื้อ เคบับ เนื้อย่างแบบตะวันออกกลาง ชาดำเป็นเครื่องดื่มสำคัญในวัฒนธรรม สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญได้แก่ เมืองเก่าบากู มรดกโลกยูเนสโก Flame Towers ตึกสูงรูปเปลวไฟ สัญลักษณ์ประเทศ ภูเขาไฟโคลน มีมากที่สุดในโลก วิหารไฟ ศาสนสถานโบราณเกี่ยวกับไฟ ทะเลแคสเปียนชายฝั่งที่สวยงาม วัฒนธรรมประเพณี มีการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมยุโรปและเอเชีย ดนตรีพื้นบ้านที่สำคัญคือ มุกกัม งานหัตถกรรมที่เด่นชัดคือ พรมอาเซอร์ไบจาน มีชื่อเสียงระดับโลก เทศกาลที่สำคัญ โนวารุส ปีใหม่เปอร์เซียฉลองฤดูใบไม้ผลิ ความรู้ที่น่าสนใจ อาเซอร์ไบจานเป็นหนึ่งในประเทศที่มีน้ำมันและก๊าซธรรมชาติมาก ฉายาดินแดนแห่งไฟ เพราะไฟธรรมชาติจากก๊าซใต้ดิน มีภูเขาไฟโคลนมากที่สุดในโลก และประเทศนี้เคยอยู่ภายใต้สหภาพโซเวียตและรับเอกราชในปี 1991